3 4ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่แวะเข้ามารับชมคลิปให้นะจนจบนะคะ ทุกคนนะคะ ขอบคุณมากมายจากใจนะคะ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายค่ะพี่น้องก็มาเก็บพลูไปขายนะจ๊ะ ขอบคุณมากมายนะคะ ทุกคนทุกท่านใบ5ใบแล้วก็ทำ5ใบก็ใส่ประมาณ30ใส่พันเลยนะคะบ๊ายบายนะคะ ทุกคน100 บาทนะคะ ก็เลยอยากเลยแบบทีนี้เนาะค่ะ ว่าจะไปนาแต่เช้า ไปนาแต่เช้าไม่ได้ไปเลยนะคะ หลังจากส่งลูกโรงเรียนเอายาไปให้งัวเสร็จก็มาเก็บพลูเรียงพลูต่อนะคะ ใส่5ใบ จากคนเสือนำจังใดดอกพี่น้องบ่ฮู้5ใบ5ใบแล้วก็ทำ5ใบก็ใส่ประมาณ30ใส่3 4ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่แวะเข้ามารับชมคลิปให้นะจนจบโอ้ยลืม3 4ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่แวะเข้ามารับชมคลิปให้นะจนจบก็เหตุหายบ่ดีทำไม่ดีไม่เช็ดสิ่ง3 4ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่แวะเข้ามารับชมคลิปให้นะจนจบโอ้ยลืม5ใบ5ใบแล้วก็ทำ5ใบก็ใส่ประมาณ30ใส่ค่ะก็เลยไม่ชัดกล้องหน้าเป็นไม่ชัดเป็นมัวมัวเป็นไม่ชัดแต่ถ้ากล้องหลังแต่ก่อนนะกล้องหน้ามัน2 3โอ้เอ้าพัดลมคือดับล่ะท่านเลยนะคะบ๊ายบายนะคะทุกคนแยกออก3 4 5ใบแต่ว่าถ้าเป็นแบบง่ายคือหานะคะ ทุกคนนะคะขอบคุณมากมายจากใจนะคะคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายค่ะพี่น้องก็มาเก็บพลูไปขายนะจ๊ะขอบคุณมากมายนะคะ ทุกคนทุกท่าน2 3โอ้เอ้าพัดลมคือดับล่ะหาใบละว่างไว้จังสีเนาะว่างไว้แบบนี้3 4ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่แวะเข้ามารับชมคลิปให้นะจนจบอันโทรศัพท์กับกล่องบ่ชัดเด้อพี่น้องเป็นมัวมัวเป็นไม่ชัดนะคะกล้องโทรศัพท์ของเราเนาะเอาไปให้สร้างเฮ็ดให้ใหม่ ใบสกบ่ต้องใส่เด้อ ใบสกไม่ต้องใส่100 บาทนะคะ ก็เลยยากเลยบัดทีนี้เนาะค่ะ ว่าจะไปนาแต่เช้า ไปนาแต่เช้าไม่ได้ไปเลยนะคะ หลังจากส่งลูกโรงเรียนเอายาไปให้งัวเสร็จก็ ใบสกบ่ต้องใส่เด้อ ใบสกไม่ต้องใส่ 3 4ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่แวะเข้ามารับชมคลิปให้นะจนจบหมัดหนึ่งเนาะ บ่ฮู้ว่า ถามว่า200 บาทนะให้เก็บให้เท่าใดเพิ่นว่า เก็บโหลดว่าสั่น บ่หมัดหนึ่งเนาะ บ่ฮู้ว่า ถามว่า200 บาทนะให้เก็บให้เท่าใดเพิ่นว่า เก็บโหลดว่าสั่น <laughs> เพิ่นบอกว่า เรียง ห้าใบ สวัสดีค่ะ มาเก็บพลูนะคะ เก็บพลูเรียงพลูค่ะ เอาพลูไปขายก่อนค่ะพี่น้องพอได้ค่าขนมจากคนมาสั่ง เช้านี้สองเลยนะคะบ๊ายบายนะคะทุกคนเลยนะคะบ๊ายบายนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ มาเก็บพลูนะคะ เก็บพลูเรียงพลูค่ะ เอาพลูไปขายก่อนค่ะพี่น้องพอได้ค่าขนมจากคนมาสั่ง เช้านี้200 บาทนะคะ ก็เลยยากเลยบัดทีนี้เนาะค่ะ ว่าจะไปนาแต่เช้า ไปนาแต่เช้าไม่ได้ไปเลยนะคะ หลังจากส่งลูกโรงเรียนเอายาไปให้งัวเสร็จก็ 4คนละ100 บาทนะคะ ก็เลยยากเลยบัดทีนี้เนาะค่ะ ว่าจะไปนาแต่เช้า ไปนาแต่เช้าไม่ได้ไปเลยนะคะ หลังจากส่งลูกโรงเรียนเอายาไปให้งัวเสร็จก็ปลกออกในเลนส์กล้องให้ ก็เอากระจก ใหม่หน้าจอใหม่ทับให้เราเลย ก็เป็น สีมัว โอ้ยลืม จะชัดกว่ากล่องหลัง แต่ตอนนี้เป็นกล่องหนาบ่ชัดกล่องหลังชัด กว่า ซะแล้ว หมัดหนึ่งเนาะ บ่ฮู้ว่า ถามว่า200 บาทนะให้เก็บให้เท่าใดเพิ่นว่า เก็บโหลดว่าสั่น100 บาทนะคะ ก็เลยยากเลยบัดทีนี้เนาะค่ะ ว่าจะไปนาแต่เช้า ไปนาแต่เช้าไม่ได้ไปเลยนะคะ หลังจากส่งลูกโรงเรียนเอายาไปให้งัวเสร็จก็ปลกออกในเลนส์กล้องให้ ก็เอากระจก ใหม่หน้าจอใหม่ทับให้เราเลย ก็เป็น สีมัวมาเก็บพลูเรียงพลูต่อนะคะ ใส่5 ใบ จักเพิ่นซื้อนำจั่งใดดอกพี่น้องบ่ฮู้ 2 3โอ้เอ้าพัดลมคือดับล่ะ บอกว่าเท่าใดบอกว่าให้เก็บเอาไปให้โลด แล้วเราจะเก็บไปให้เขายังไงล่ะเนี่ย งงเหมือนกันเด้2 3โอ้เอ้าพัดลมคือดับล่ะ มาเก็บพลูเรียงพลูต่อนะคะ ใส่5ใบ จักเพิ่นซื้อนำจั่งใดดอกพี่น้องบ่ฮู้ บอกว่าเท่าใดบอกว่าให้เก็บเอาไปให้โลด แล้วเราจะเก็บไปให้เขายังไงล่ะเนี่ย งงเหมือนกันเด้มัดหนึ่งเนาะ บ่ฮู้ว่า ถามว่า200 บาทนะให้เก็บให้เท่าใดเพิ่นว่า เก็บโหลดว่าสั่น บ่นะคะทุกคนนะคะขอบคุณมากมายจากใจนะคะคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายค่ะพี่น้องก็มาเก็บพลูไปขายนะจ๊ะขอบคุณมากมายนะคะทุกคนทุกท่าน 4ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะที่แวะเข้ามารับชมคลิปให้นะจนจบ3 4ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะที่แวะเข้ามารับชมคลิปให้นะจนจบแล้ว พอได้หลายแล้วก็จะค่อยเก็บใส่กันเท่านึงแล้วก็มัด นี่เท่าใดแล้วนี่ หาแล้ว3 4ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะที่แวะเข้ามารับชมคลิปให้นะจนจบจะชัดกว่ากล่องหลังแต่ตอนนี้เป็นกล่องหน้าบ่ชัดกล่องหลังชัด กว่า ซะแล้ว ก็เฮ็ดให้บ่ดี ทำไม่ดีไม่เช็ดสิ่งอัน โทรศัพท์กับกล่องบ่ชัดเด้อพี่น้องเป็นมัวมัวเป็นไม่ชัดนะคะกล้องโทรศัพท์ของเราเนาะ เอาไปให้สร้างเฮ็ดให้ใหม่ ก็เลยไม่ชัด กล้องหน้าเป็นไม่ชัดเป็นมัวมัวเป็นไม่ชัดแต่ถ้ากล้องหลังแต่ก่อนนะกล้องหน้ามันนะคะทุกคนนะคะขอบคุณมากมายจากใจนะคะคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายค่ะพี่น้องก็มาเก็บพลูไปขายนะจ๊ะขอบคุณมากมายนะคะทุกคนทุก100 บาทนะคะก็เลยอยากเลยบัดทีนี้เนาะค่ะว่าจะไปนาแต่เช้า ไปนาแต่เช้าไม่ได้ไปเลยนะคะหลังจากส่งลูกโรงเรียนเอายาไปให้งัวเสร็จก็บอกว่าเท่าใดบอกว่าให้เก็บเอาไปให้โลด แล้วเราจะเก็บไปให้เขายังไงล่ะเนี่ย งงเหมือนกันเด้ท่านเลยนะคะบ๊ายบายนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ มาเก็บพลูนะคะ เก็บพลูเลี้ยงพลูค่ะ เอาพลูไปขายก่อนค่ะพี่น้องพอได้ค่าขนมจากคนมาสั่งเช้านี้สองบอกว่าเท่าไหร่บอกว่าให้เก็บเอาไปให้โหลด แล้วเราจะเก็บไปให้เขายังไงล่ะเนี่ย งงเหมือนกันเด้หาใบละว่างไว้จังสีเนาะ ว่างไว้เนี่ย สอง สาม โอ้เอ้าพัดลมคือดับล่ะ หมัดหนึ่งเนาะ บอกว่า ถามว่า200 บาทนะให้เก็บให้เท่าใดเพิ่นว่า เก็บโหลดว่าสั่น 5 ใบ5 ใบแล้วก็ทำ5 ใบ